สวัสดีค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ เรามาชี้เป้าที่ดินราคาไม่แพงนะคะ แปลงสวยๆติดถนนคอนกรีตตลอดเส้นทาง จากทางหลวงหมายเลข1นะคะ เข้ามาถึงแปลงที่ดินไม่ถึง 2 กิโลเมตรนะคะ ทางเดินได้สะดวกสบายนะคะทุกท่าน ติดคลองน้ำนะคะ ทั้งหัวแปลงและท้ายแปลงที่ดินเลยนะคะทำไร่ทำนาเลี้ยงสวนเลี้ยงสัตว์ได้สบายเลยนะคะ ทุกท่านรถเก๋งก็สามารถขับเข้ามาได้นะคะ อยู่ในเขตของชุมชนมีไฟฟ้าพร้อมเลยนะคะ สร้างบ้านพักอาศัยก็ดีนะคะทุกท่าน ขนาดของพื้นที่ 19 ไร่ 14 ตารางวาค่ะ ราคาไร่ละ 95,000 บาท สามารถต่อรองกันได้นะคะ เจ้าของบอกว่าขายยกแปลงในราคา 1,800,000 บาทค่ะ ผู้ขายออกค่าโอนให้ทั้งหมดเลยนะคะทุกท่าน พิกัดอยู่ที่ตำบลหนองพระ อำเภอวังทรายพูน จังหวัดพิจิตรค่ะ ที่ดินแปลงนี้นะคะมีโฉนดนะคะทุกท่าน เลขที่โฉนด 678 นะคะ ห่างจากทางหลวงหมายเลข1ประมาณ 2 กิโลเมตร ห่างจากอบต.หนองพระ 3 กิโลเมตร ห่างจากโรงเรียนวังทรายพูนวิทยา 4 กิโลเมตร ห่างจากที่ว่าการอำเภอวังทราย 4 กิโลเมตรนะคะ ท่านใดสนใจสามารถติดต่อเจ้าของได้โดยตรงตามเบอร์โทรในคลิปนี้เลยนะคะ ทุกท่านนัดชมพื้นที่จริงประกอบการตัดสินใจกันก่อนได้นะคะ ติดต่อเจรจาต่อรองราคาเน้นโทรคุยกับเจ้าของได้โดยตรงสำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ